กราบสวัสดีทุกท่าน พบกับผมพาโบจิกโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรีวิวฟุตบอลคู่ประจำวัน ผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ที่เป็นทีเด็ดบอลเต็ง ระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีแจกกันในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดพบกับแมนซิตี้ฟาดแข่งกันเวลาตีสามครับ ราคาเปิดมาที่ลูกครึ่งควบสองนะครับ เราไปดูสถิติกันทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับ เจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดนั้น ชนะ สอง แพ้ สาม ครับ ส่วนทางทีมเยือนนะครับแมนซิตี้ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับ สถิติการเจอกันนัดหลังสุดนะครับแมนซิตี้นะครับชนะไป สอง แพ้ หนึ่ง นะครับผมแมนซิตี้นั้นแพ้รวดจากเกมที่แล้วนะครับ ซึ่งทำให้พวกเขานั้นไม่ได้ขึ้นจ่าฝูงของตารางโดยเร็วนะครับ พวกเขาชนะรวดจาก สอง เกมหลังที่พบกันนะครับ แถมยังได้ สิบเอ็ด ประตูแล้วก็ไม่เสียประตูนะฮะ แล้วก็ไร้พ่าย ยี่สิบสาม นัดจาก ยี่สิบสี่ เกมนะครับ ได้เปรียบแน่นอนนะครับ ยังไงเกมนี้ก็ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับ รู้กันอยู่แล้วนะฮะ ลงไปเลยฮะแมนซีนะฮะ ฟันธงครับแมนซียิง สี่ศูนย์ แน่นอนครับ หากคุณชอบการวิเคราะห์บอลอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจและกด Subscribe ให้จิกโก๋บอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ